को नाही खाय ปนนะระสบญาตินะคะน้องน้องแม่สามีนะะน้องแม่ปาเสียนะเสียเม,าานะม,มื่อวานนะคมี่กันะ mày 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 กรุกรุขนเตะมนตเพราะว่าไกลมากนะไม่ต้องกลับรถไปมันหาที่จอดไม่ได้นะตอนนี้คนก็จะเป็นยืนนติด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 กันนะซเวนอเลเนจะตดสติอีไปดก่าทตกลงไ ที่ที่ตัวเซเ n อร์อินเวนอาจจะจ้าเพราะสกอตตี้อี๋แอนน์มาไม่ไม่ตัดที่นีไม่กันต้องมาไะ่เดไม่ัดคืนน้คุณยายคุณยายให้คุณตาจอดซื้อของร้านอาหารไทยแป๊บเดียวนะคะโดนบ้านหลังนี้นะคะที่จะมานี่นะเนี่ยบ้าน กามปนถปนีตรงนี้เสียแล้วนะหาที่อ่ะกมาตัดทิกะสกิอะไรด้วสิคนนอะไบักกีอ่ะมได้นจอดวนจอดหน้าร้านอาหารนะไทยหน้าหน้าสตูไทยแป๊บเดียวจุตั้มัดเตดนดนไปสั่งเลยนะ เพิ่งไปเสียเงินเมื่อวานนะ,ะเนี่ยวันนี้ฟ้ามาจอดตรงนี้อีกแล้วญี่ปุ่นไม่ได้นะฮะเพราะเขาจะหักคะแนนตรงใบขับขี่ด้วยนะ,ค,ะครั้งละหนึ่งแต้มะคะยี่สิบแต้มก็ยึดใบขับขี่นะคะญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้นะคะไปเยอม่เนะ うん、パ,あパパ、寝る時にミッキー待ってて、ミッキー、ーママ、バックって俺、車来てるから気をつけて、パパ先降りるよ、ミッキー、ーあたりや、うん